ต่อไปนะครับเราก็จะมาบีบแลบวันนี้นะครับว่าเราต้องทำอะไรกันบ้างนะครับ ข้อที่หนึ่งเลยเนี่ยก่อนที่เราจะรู้ว่าถ่านกัมมันที่อยู่ในบีกเกอร์ใบนี้นะครับจะมีค่า isotherm อะไรนะครับย้อนกลับไปนิดนึงไอการจะทำ isotherm ได้นะครับเราจำเป็นจะต้องทราบค่านะครับสามค่าด้วยกันนะครับค่าที่หนึ่งก็คือค่า x หรือค่าน้ำหนักของถ่านนะครับที่ใช้ในการดูดซับค่าที่สองก็คือค่า ซี ศูนย์ นะครับหรือความเข้มข้นของสีนะครับหรือมลสารที่ปนเปื้อนอยู่ในน้ำนะครับค่าที่สามก็คือค่า ซี อี หรือค่าของสีหลังจากที่ผ่านการดูดซับด้วยถ่านกัมมันเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะ ทีนี้การที่เราจะจะรู้ทั้งสามค่าได้เนี่ยนะครับถ่านเนี่ยนะครับกัมมันหรือค่า x นะครับเราสามารถตักถ่านตัวนี้ไปชั่งในเครื่องชั่งได้นะครับส่วนค่า ซี ศูนย์ นะครับหรือค่าความเข้มข้นของสีเริ่มต้นเนี่ยนะครับเราจำเป็นจะต้องนำสีมาตรฐานเนี่ยนะครับไปทำตัว standard graph หรือเส้น standard เพื่อเทียบวัดค่าสีก่อนนะครับหรือเราจะเรียกว่าตัว calibrate สีนะครับเอาไปทำ calibrate สีก่อนจากนั้นพอเราได้กราฟ standard แล้วเนี่ยเราก็เอามาปรับเทียบสีที่เราไม่รู้ค่านะครับน้ำน้ำอันนี้นะครับเปรียบเสมือนน้ำตัวอย่างที่มีการปนเปื้อนสีนะครับแต่เราไม่รู้ว่าน้ำเนี้ย มันมีค่าสีอยู่เท่าไหร่นะครับมีสีปนเปื้อนอยู่กี่ พี พี เอ็ม เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องไปทำตัว Standard Curve นะครับหรือกราฟสีมาตรฐานก่อนนะครับจากนั้นเนี่ยเราถึงสามารถเอาสีจากน้ำตัวอย่างที่เราไม่รู้ค่าเนี่ยเอาไปวัดได้นะครับด้วยเครื่อง Spectrophotometer นะครับจากนั้นเนี่ยเราก็จะรู้ค่า ซี ศูนย์ นะครับสีเริ่มต้นแล้วเราก็เอาน้ำนะครับที่เราไม่รู้ค่าสีเนี่ยนะครับมาใส่ในขวด รูปชมพู่นะครับหนึ่งร้อย มิลลิลิตร แล้วเราก็เติมถ่านนะครับลงไปตามปริมาณที่เรากำหนดนะครับก็คือ ศูนย์ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ศูนย์จุดห้า หนึ่ง สาม และ ห้า กรัมนะครับเพื่อเอาไปทำการเหวี่ยงนะครับให้ถ่านดูดซับสีเข้าไปในตัวมันนะครับแล้วเราก็เอามาหาค่า isotherm นะครับจากนั้นพอเราได้ เอาถ่านไปดูดซับสีเรียบร้อยแล้วเราจะเอาน้ำใสส่วนข้างบนเนี่ยนะครับมาวัดสีที่เหลืออยู่หรือค่า ซี อี อีกครั้งหนึ่งเพราะงั้นการทำแบบนี้เราก็จะได้ค่าครบแล้วครับสามค่าหนึ่งคือค่า x หรือน้ำหนักของถ่านสองคือค่า ซี ศูนย์ หรือค่าสีเริ่มต้นนะครับก่อนการทดลองทำ isotherm และสามหลังจากที่เรากวนผสมเรียบร้อยแล้วกับถ่านนะครับเราเอาน้ำใสส่วนบนที่ ถ่านดูดซับไปเรียบร้อยแล้วแล้วมันเหลืออยู่เอาไปวัดค่า ซี อี นะครับหรือค่าสีหลังจากดูดซับแล้วนะครับ
ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะจะเป็นการเตรียมสารละลายมาตรฐานนะคะที่ใช้ในการทำกราฟของสีย้อมนะคะเริ่มต้นจากการคำนวณก่อนนะคะเราใช้สูตรอะไรคะ ซี หนึ่ง วี หนึ่ง เท่ากับ ซี สอง วี สอง ใช่ไหมคะโดย ซี หนึ่ง ก็คือความเข้มข้นของสีย้อมเริ่มต้นนะคะซึ่งวันนี้ก็คือความข้น หนึ่งพัน พี พี เอ็ม หรือว่า หนึ่งพัน มิลลิกรัมต่อลิตรนะคะต่อไป วี หนึ่ง ก็คือปริมาตรที่ต้องดูดมาจากสีย้อมเริ่มต้นนะคะซึ่งเรายังไม่รู้เราจะต้องคำนวณนะคะ ซี สอง คือความเข้มข้นที่เราต้องการเตรียมนะคะวันนี้เราจะเตรียมความข้นของ Standard Curve ในช่วง สิบ ถึง สี่ร้อย มิลลิกรัมต่อลิตรนะคะเดี๋ยววันนี้จะสาธิตวิธีการเตรียมที่ สิบ มิลลิกรัมต่อลิตรก่อนดังนั้น ซี สอง ของเราก็คือสิบ มิลลิกรัมต่อลิตรนะคะจากนั้น วี สอง ก็คือปริมาตรสุดท้ายที่เราจะต้องการปรับนะคะซึ่งวันนี้เราใช้ขวดปรับปริมาตรขนาด ห้าสิบ มิลลิลิตรนะคะดังนั้น วี สอง ของเราก็คือ ห้าสิบ มิลลิลิตรนะคะเมื่อเราคำนวณตามสูตรแล้วนะคะเราก็จะได้ วี หนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่คะคำตอบก็คือ ศูนย์จุดห้า มิลลิลิตรนะคะดังนั้นเราจะมาเริ่มทำกราฟมาตรฐานของสีย้อมกันเลยนะคะขั้นตอนแรกนะคะเมื่อเรารู้แล้วนะคะว่าเราจะต้องดูดสารมาปริมาตรเท่าไหร่สิ่งที่เราห้ามลืมโดยเด็ดขาดก็คือการเขียน label ที่ขวดนะคะ ค่ะเมื่อเรา label ขวดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมีการดูดสารตามปริมาตรที่เราคำนวณไว้นะคะอันนี้เราจะเตรียมสีย้อมที่ความข้น สิบ มิลลิกรัมต่อลิตรนะคะซึ่งเมื่อกี้เราคำนวณแล้วเราจะต้องดูดสารมาปริมาตร ศูนย์จุดห้า มิลลิลิตร เราก็เลือกปิเปตให้เหมาะสมนะคะ จากนั้นก็ถ่ายสีย้อมลงในขวดวัดปริมาตรนะคะ แล้วก็ปรับปริมาตรด้วยน้ำกลั่นนะคะให้ได้ ห้าสิบ มิลลิลิตรตามสเกลของขวดวัดปริมาตรนะคะ จากนั้นก็เขย่าสารละลายนะคะ เตรียมเสร็จแล้วค่ะขวดที่หนึ่งคือสีย้อมความเข้มข้น สิบ มิลลิกรัมต่อลิตรค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะเตรียมสีย้อมที่ความข้นต่างๆก็คือ ห้าสิบ หนึ่งร้อย สองร้อย และ สี่ร้อย มิลลิกรัมต่อลิตรตามลำดับค่ะเพื่อจะนำไปวัดค่าดูดกลืนแสงโดยใช้เครื่องสเปกโตรโฟโตมิเตอร์และทำกราฟ standard ออกมาค่ะค่ะตอนนี้เราก็เตรียม standard curve เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะสังเกตเห็นว่าสีของสารนะคะก็จะมีการไล่ไปจากความข้นน้อยไปสู่ความข้นมากนะคะซึ่ง Standard Curve ที่เราเตรียมมีความข้นเท่าไหร่กันบ้างลองมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะอันแรกก็คือความข้น สิบ มิลลิกรัมต่อลิตรนะคะอันที่สองคือความข้น ห้าสิบ มิลลิกรัมต่อลิตรอันที่สามความข้น หนึ่งร้อย มิลลิกรัมต่อลิตรอันที่สี่ความข้น สองร้อย มิลลิกรัมต่อลิตรและอันสุดท้ายคือความข้น สี่ร้อย มิลลิกรัมต่อลิตรนะคะและเนื่องจากวันนี้นะคะเราใช้สีย้อมเป็นสารละลายมาตรฐานนะคะ จริงๆแล้วเราจะต้องมีการเตรียมสารที่ใช้ในการทำ blank ก็คือเราสามารถใช้น้ำกลั่นได้เลยนะคะ เนื่องจากวันนี้เราไม่ได้ใช้ตัว reagent อะไรในการผสมนะคะ ดังนั้นเราสามารถใช้น้ำกลั่นเป็น blank หรือใช้น้ำกลั่นเป็นความข้นศูนย์ในการเซตศูนย์ได้เลยนะคะ แล้วก็เมื่อเราเตรียมกราฟมาตรฐานเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำสารตรงนี้นะคะ ไปวัดค่าการดูดกลืนแสง โดยใช้เครื่องสเปกโตรโฟโตมิเตอร์นะคะ เพื่อจะนำค่าที่ได้นะคะ ไปพลอตกราฟมาตรฐานต่อไปค่ะค่ะ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการนำสารละลายมาตรฐานนะคะ มาวัดค่าการดูดกลืนแสง โดยใช้เครื่องสเปกโตรโฟโตมิเตอร์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะใช้การวัดค่าการดูดกลืนแสงที่ความยาวคลื่น ห้าร้อยสิบ นาโนเมตรนะคะ เราก็จะเริ่มจากการ set blank ก่อนนะคะ ซึ่งเหมือนที่บอกไปก่อนหน้านี้นะคะ ว่าวันนี้เราไม่ได้มีการใช้ reagent อะไร ดังนั้นเราสามารถใช้น้ำกลั่นในการ set blank ได้ หรือว่าใช้เป็นความข้นศูนย์ได้เลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ต้องทำการเช็ดคิวเวตทุกครั้งนะคะ เพื่อไม่ให้มีคราบของไขมันที่จากนิ้วมือเรานะคะ แล้วก็นำมาวัดโดยใช้เครื่องสเปกโตรโฟโตมิเตอร์นะคะ อันแรกนะคะเราใช้น้ำกลั่น ดังนั้นเราจะใช้มันเป็นค่าความข้นศูนย์ หรือใช้ในการ set blank ด้วยนะคะ เราก็กด set blank นะคะ แล้วก็บันทึกค่านะคะ ความเข้มข้นศูนย์อ่านค่าได้ศูนย์นะคะ จากนั้นเราจะเริ่มมาวัดตัวอย่างกันแล้วนะคะ อันแรกก็คือความข้นถัดไปคือความข้น สิบ มิลลิกรัมต่อลิตรนะคะ ก่อนใช้ก็ต้องเขย่าขวดนิดนึงนะคะ แล้วก็จะต้องมีการกลั้วสารทิ้งก่อนนะคะ วิธีการกลั้วก็คือการกลิ้งหลอดคิวเวตนะคะ ที่มีสารละลายอยู่แล้วก็เททิ้งไปนะคะ จากนั้นก็เติมสารลงไปใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เหมือนเดิมทุกครั้งค่ะ เราจะต้องมีการเช็ดหลอดนะคะ จากนั้นเอามาวัดค่าค่ะ จดบันทึกผลนะคะ ค่าที่อ่านได้ของค่าการดูดกลืนแสงนะคะ ในการวัด Standard Curve นะคะ เราสามารถวัดความเข้มข้นจากน้อยไปหามาก โดยใช้หลอดคิวเวตหลอดเดิมได้ แต่ทุกครั้งที่มีการวัดจะต้องมีการกลั้วหลอดทุกครั้งนะคะอันนี้เราวัดความข้นที่ สิบ มิลลิกรัมต่อลิตรไปเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราสามารถวัดที่ ห้าสิบ มิลลิกรัมต่อลิตรต่อได้เลยนะคะ ค่ะ เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนครบถึงความข้นสุดท้ายก็คือ สี่ร้อย มิลลิกรัมต่อลิตรนะคะ จากนั้นก็นำค่าที่ได้นะคะ เป็นค่าความเข้มข้นกับค่าการดูดกลืนแสงนะคะ ไปพลอตกราฟใน Excel นะคะ เพื่อทำเป็นค่ากราฟมาตรฐานออกมาค่ะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นการเตรียมตัวอย่างนะคะ เราก็จะเริ่มจากการตวงน้ำตัวอย่างเริ่มต้นนะคะ ปริมาตร หนึ่งร้อย มิลลิลิตรนะคะ ใส่ลงในขวดรูปชมพู่นะคะ แต่ก่อนที่เราจะตวงนะคะ เราจะมีการ label ขวดก่อนนะคะ โดยเราจะ label น้ำหนักของ ถ่านกัมมันที่เราจะใส่ลงไปในแต่ละ flask นะคะ ค่ะเมื่อเรา label เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะตวงน้ำตัวอย่างนะคะของสีย้อมเริ่มต้นนะคะปริมาตรหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะคะใส่ลงไปใน flask แต่ละใบนะคะ ค่ะได้แล้วก็เทลงไปในขวดแต่ละใบนะคะ เราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนครบทั้งหมดหก flask นะคะค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะเมื่อกี้เราตวงน้ำเสร็จแล้วเราก็จะมาเริ่มการชั่งถ่านกัมมันกันนะคะตามปริมาตรที่อาจารย์กำหนดในบทปฏิบัติการนี้นะคะอันแรกที่เราจะชั่งนะคะก็คือเราจะชั่งบนกระดาษชั่งสารนะคะเราก็จะมีการพับกระดาษชั่งสารนิดนึงให้มันเป็นขอบนะคะจากนั้นนำกระดาษชั่งสารวางลงบนเครื่องชั่งนะคะและกดปุ่มแทนะคะให้ค่าเป็นศูนย์ก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะใช้ช้อนตักสารตักถ่านกัมมันนะคะแบบเกรดนะคะเราก็จะชั่งตามน้ำหนักที่อาจารย์กำหนดก็คือมี control ก็คือไม่เติมนะคะแล้วก็มี ศูนย์จุดหนึ่ง กรัม ศูนย์จุดห้า กรัม หนึ่ง กรัม สาม กรัม และ ห้า กรัมตามลำดับนะคะเราก็จะนำผงถ่านที่เราชั่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมาเทใส่ใน flask ตามปริมาตรที่เราเขียนเอาไว้นะคะ จนครบทุก flask นะคะจากนั้นเราก็จะนำไปเขย่าด้วยเครื่องเขย่าสารละลายอีกครั้งหนึ่งค่ะค่ะเราก็จะนำตัวอย่างนะคะมาใส่ลงในเครื่อง shaker นะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำมาเขย่าที่ความเร็วรอบหนึ่งร้อย อาร์ พี เอ็ม นะคะเป็นเวลาสามสิบนาทีค่ะ เราก็เซตค่าเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นเรากดสตาร์ทได้เลยค่ะ แล้วก็รอเวลาสามสิบนาทีค่ะแล้วค่อยนำตัวอย่างที่ได้นะคะไปวัดค่าการดูดกลืนแสงค่ะ หลังจากที่เราทำการเขย่าตัวอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะนำแต่ละขวดนะคะมาวัดค่าการดูดกลืนแสงนะคะโดยเราจะใช้สารละลายส่วนใสนะคะมาวัดนะคะเหมือนเดิมค่ะเริ่มแรกเราจะต้องใช้น้ำกลั่นในการเซตค่าศูนย์ก่อนนะคะ ความยาวคลื่นที่เราวัดก็คือห้าร้อยสิบนาโนเมตรเช่นเดิมนะคะ หลังจากที่เราใช้น้ำกลั่นเป็น blank ในการเซตค่าศูนย์เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะเริ่มมาวัดตัวอย่างที่เป็นตัว control ก่อนนะคะเราก็จะเทสารละลายส่วนใสเช่นเดิมนะคะเราจะต้องทำการกลั้วสารทุกครั้งนะคะทิ้ง แล้วก็เช็ดหลอดค่ะ วัดค่าการดูดกลืนแสงนะคะ จากนั้นก็จดผลการตรวจวัดนะคะ เมื่อวัดตัวอย่างที่หนึ่งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปวัดในขวดถัดไปต่อนะคะ แต่เนื่องจากความเข้มข้นเราไม่รู้ว่ามันเป็นความข้นเท่าไหร่ดังนั้น เราจะต้องใช้วิธีการกลั้วด้วยน้ำกลั่นทุกครั้งนะคะ เทความข้นถัดไปลงไปนะคะ ก็กลั้วโดยใช้ความข้นถัดไปก่อนอีกสักหนึ่งรอบนะคะ เช็ดหลอดนะคะ แล้วก็วัดค่าการดูดกลืนแสงค่ะ บันทึกค่านะคะ จากนั้นนะคะเราก็ทำการวัดตัวอย่างถัดๆไปจนครบนะคะ
ครับหลังจากที่เราได้ดำเนินการทำการทดลองเขย่า นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเหล่านี้ก็คือผลของการดำเนินการทดลองนะครับแล้วก็จะเก็บน้ำใสนะครับไปตรวจนะครับเราก็จะได้ค่า ซี อี ส่วนน้ำหนักของ activated carbon นะครับที่เราใช้เราก็ถูกชั่งมาเป็นค่า X นะครับแล้วก็ความเข้มข้นของสีเริ่มต้นที่เราเทียบได้จาก standard ของสีหรือกราฟมาตรฐานของสีก็จะได้เป็นค่า ซี ศูนย์ นะครับส่วนแต่ละขวดของการทดลองที่เราเอามาทำซ้ำและหาค่าเฉลี่ยเนี่ยเราก็จะได้ค่าสีหลังจากที่ถูกดูดซับเรียบร้อยแล้วเราจะเรียกมันว่าค่า ซี อี นะครับต่อไปเราจะไป เรียนรู้เรื่องการคำนวณหาค่าไอโซเทอมกันนะครับ